สวัสดีสวีดัตครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตกันดีกว่าว่าน้องๆทำกันถึงไหนแล้วนะครับกับกิจกรรม ซิ่งทะยานฝันนะครับผมก็คือกิจกรรม McLAREN รถคันสีทองนั่นเองนะครับผมก็ คือทำไปถึงไหนถึงรอบไหนกันแล้วครับผมไม่ใช่ว่าถึงรอบหนึ่งนะมันไม่เป็นไปไม่ได้นะครับผมก็น่าจะถึงรอบ4รอบ5กันแล้วมั้งน่าจะได้ชุดกันแล้วมั้งครับผมแล้วก็การันตีไอเทมนะครับผมก็คือปลุกสัญชาตญาณนักแข่งก็คือมันมาใหม่อีกแล้วซึ่ง พี่บอกว่าพี่เข็ดหลาบกับตู้กาชาแบบนี้ว่ะ คือเหมาตู้จริงนะ เอาจริง พี่พูดเลยนะมันเหมาแบบเหมาบ้าเบาบอคือเหมาหมดเลยนะเดี๋ยวลองยังไงมันก็เกลือเดี๋ยวจะหมุนสัก2ทีนะครับผมถ้าเกิดมันโชคดีจริงๆนะ อันนี้คือมีแล้วนะกดโป๊ะแล้วก็หมุนไป ใครได้นะครับเม้นมาบอกพี่หน่อยนะครับผมสำหรับ พี่นี่ไม่ค่อยได้มีเหมาตู้ตลอดเลยนะ ส่วนมากถ้าเหมาตู้คือของที่อยากได้อย่างเช่น skin ปืนที่แบบว่าเป็นปืนอัปเกรดอะไรเงี้ยนะ ดูนะได้ไหมได้ไหม โอ้โห บอกเลยไม่มีทางอะเหมา ตู้นี่ก็ตกพันกว่าเพชรนะครับผมโอ้โหมันเยอะเกินมันเยอะเกินไป โอ้มันไม่จำเป็นนะแค่ชุดนะมันก็โอเคอะไม่จบพอแค่นี้เอาเป็นว่าถ้าเป็นของที่แบบบวก stat อะไรเงี้ยคือน่าเล่นนะครับถ้าทางแบบแรงๆเงี้ยน่าเอามานะครับอย่าง skin ปืนเงี้ยน่าเหมาตู้นะแต่พี่มีหมดแล้วไงก็ประมาณนี้แล้วก็พวก Lucky Royale Diamond Royale อะไรก็ยังไม่อัปเดตใหม่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็รออีก8วันก็จะมาใหม่นะ ประมาณนี้เลยแล้วก็ บัตร EVO นะครับสำหรับคนที่ไม่มีครับฟรี3ใบนะครับก็เข้าไปทำกิจกรรมหน้าเว็บไซต์นะครับแบบนี้เลยนะครับเอามาหมุนพี่เอาหมุนให้ดูโอเคไหมนี่ก็เข้ามาตรงประกาศนะครับแล้วก็เข้ามาตรงนี้นี่ไอ้ตรงที่เขียนว่าแม็กโรเรนเอ้ยแม็คลาเรนแม็คลาเรนแม็กโรเรนเลยนะแม็คลาเรนนะครับผมก็คือกิจกรรมหน้าเว็บไซต์แต่งรถนะครับแล้วก็แชร์เพื่อนๆกดนะครับเข้ามานะครับผมก็ประมาณนี้เล่นทั้งหมด10 ครั้งแล้วก็ให้เพื่อนเข้าชมหน้าเว็บไซต์สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับไปดูอีกคลิปหนึ่งนะพี่ทำไว้แล้วนะเราก็จะได้ตั๋ว EVO 3 ใบนะครับเอามาหมุนเล่นๆนะเผื่อได้พิมพ์เขียวแล้วเอาไปแลกทางด้านของชุดนินจานั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตกันว่าทำถึงรอบไหนแล้วนะครับผม โอเคประมาณนี้เลยก็รับมาแล้วก็ได้ตรงนี้ด้วยถ้าเกิดเพื่อนเข้ามาเราก็จะได้ทางด้านของโทเค็นปล็อกปลาแดกนะครับกองไฟอะไรน้อยๆแล้วก็อันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่ กิจกรรมนะครับแม็คลาเรนนะครับถึงรอบไหนแล้วพี่ก็ตอนนี้คือพี่ถึงรอบสุดท้ายแล้วนะก็ มาอัปเดตกันเลยดีกว่านี่พี่ก็รับเลยนะครับกดรับเลยครับนี่เป็นไงครับได้มาแล้วครับชุดนะครับรอบที่5นะครับผมไม่รอบที่6หรือรอบที่5นะ ก็จำไม่ได้นะก็มันได้ชุดแล้วมันน่าจะได้หมวกกันน็อกด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยก็มี2 ID เนาะก็ได้ทั้ง2 ID เลยรอบที่6นะครับผมประมาณนี้เลยนะเราก็มาดูนะครับมันได้หมวกกันน็อกมา1ใบนะครับหมวกกันน็อกแม็คลาเรนนะครับแล้วก็เป็นชุด costume แบบคลุมนะครับเหมือนแบบพวกชุดทรชนคนปล้นโลกอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เท่เลยอย่าบอกใคร ก็ถ้าเกิดได้ก็เอาไปใส่เล่นซะหน่อยเอาไปแซดเดี๋ยวท้ายคลิปพี่เอาไปแซดดีกว่านะ ก็เท่ดีนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เท่ดีถามว่าเท่ไหมเท่นะครับมันเป็นชุดแบบยูนิฟอร์มของ McLAREN เป็นชุดนักแข่งนะครับผมก็มันจะคุมแบบนี้เลยคุมทั้งชุดเลยนะครับผมก็เหมือนกับไอ้พวกนี้แหละเนี่ยพวกทรชนคนปล้นโลกอะไรเงี้ยก็คือเป็นทั้งชุดนะครับผมก็ทำถึงรอบไหนกันบ้างครับผมก็มันง่ายนะคือเราแค่ตอนตื่นคือเร่งความเร็วให้ถึง340นะถ้าเกิดใครใช้คันเขียวนะถ้าใครใช้คันส้มก็จะได้35เหมือนพี่นะแป๊บเดียววันละ15ชั่วโมงวันละ15ชั่วโมงวันหนึ่งก็จะได้2รอบนะครับก็โทเค็นนั่นเหลือแลเนี่ยแล้วก็เชิญเพื่อนมาช่วยนะครับเราก็จะได้ทางด้านของโทเค็นรูปธงด้วยนะ มันก็แป๊บเดียวจริงๆนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ไอเทมแบบ ตำนานเลยนะครับผมก็คือแบบว่าเราได้ร่วมกิจกรรมนี้มีพินด้วยนะพิมพ์ก็คือตรานั่นแหละตราแม็คลาเรนนะครับโอเคแล้วรอบที่5กล่องสีเหลืองมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม รอบ6ดิรอบที่6นะครับรอบ7รอบ8แล้วแต่ว่ากี่รอบนะครับผม ยิ่งรอบเยอะเราก็จะได้เยอะนะครับผมก็ให้มันหมุนไปงั้นแหละคือเข้ามาก็เร่งไว้งั้นก็เนี่ยรอบ5เราก็ได้นี้รอบ6เราก็จะได้ทางด้านกล่องเหลืองๆแล้วอยากรู้เหมือนกันว่ากล่องเหลืองคืออะไรน้องๆอยากรู้ไหมครับพี่ก็อยากรู้นะมันคืออะไรมา <coughs> ก็เรากดรับมาแล้วครับแต่ยังไม่เปิดเดี๋ยวไปเปิดเดี๋ยวอันนี้คือมันไม่เห็นว่าข้างในมีอะไรเดี๋ยวเราต้อง รีแป๊บนึงแล้วเข้าไปดูในห้องแต่งตัวดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับผมถ้ามันเป็นของดีก็ดีก็รีบทำนะครับแต่พี่ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันของดีมันนี่เสื้อนี่ชุดนี้นี่ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมเอาว่ามันคืออะไรนะครับกล่องเหลืองๆเมื่อกี้นี่กล่องส้มๆนั่นเอง ปึ๊บเข้าไปที่ก็โอ้โหโคตรเท่เลยเป็นของโคตรเกลือ ช่างมันนะครับผมก็มีเฮ้ยแต่มันมีตัวอีโวนะจะว่าบาปไปนะ มีตัวอีโวนะบัตรอีโวกับ ไม่มีบัตรไดมอนด์นะแต่โอ้โหได้กองไฟโคตรเกลือเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมหมุนทุกวันนะครับให้มันครบนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ ก็มาเน้นย้ำไม่เฉยว่าอย่าลืมเข้ามาเร่งตอนเช้าๆตื่นมาเช้าๆก็เร่งให้มันครบ340 350นะครับก็ใส่โทเค็นธงเข้าไปสำหรับคนที่อยากได้เยอะก็ไปหาใน map ใหญ่นะครับ map ทางด้านของ map 4v4 มันจะได้ตาละอันนะครับผมก็ ไม่ต้องอะไรมากมายคือรอบที่7แล้วแป๊บเดียวเนี่ยเหลืออีก4ชั่วโมงตอนเช้าก็ได้อีกแหละอีกกล่องนึงแล้วก็เร่งอีกก็อีกกล่องนึงก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมแป๊บเดียวมันก็ได้นะครับผมก็ชิวๆวันนี้ก็มาอัปเดตกันว่าทำกันถึงไหนเม้นมาบอกหน่อยครับถึงรอบไหนกันบ้างนะครับน้องๆพี่นี่จบแล้วนะถึงรอบ7แล้วครับแล้วกิจกรรมหน้าเว็บนะสำหรับคนที่อยากได้ตัว EVO ก็มารับตรงนี้นะครับผมก็สอนแล้วนะ ว่าทำยังไงนะครับแชร์ยังไงอะไรยังไงครับไปดูคลิปได้นะคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมและรถ2คันนี้ก็ยังไม่มาสีม่วงกับสีทองเดี๋ยวรอลุ้นกันว่ามันจะมาฟรีหรือ มันจะมาแบบเสียเพชรนะครับผมก็ไม่เป็นไรก็แค่เร่งให้ถึงรอบที่ 5-6 นี่เอง เราก็ได้ชุดไปแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาลองเอาตัว EVO ฟรีๆมาสุ่มดีกว่าเผื่อจะได้นะครับผมเผื่อจะได้ทางด้านของ ชุดนินจาดีกว่าเพราะว่าพี่มีหินทางด้านของหินผลึกเนี่ยเยอะมากเลยครับหินมีตั้ง9อันนะโอ้โหแต่มันก็เกลือคือบอกเลยไม่อยากสุ่มอะไรแบบนี้คือเบื่อมากคือเพชรเราไม่มีใช่ไหมเราเป็นสายฟรีแล้วเพชรมันไม่มีเข้าใจไหมทุกคนเข้าใจไหมครับถ้าเพชรพี่มีเป็นหมื่นอ่ะพี่ไม่กลัวหรอก คือมันก็ไม่ได้อะไรมากมันก็เป็นแค่ชุดนะครับผมก็อย่าไปใส่ใจแล้วก็เอาชุดแม็คลาเรนนั่นแหละโคตรเท่เลยชุดฟรีๆอย่างนั้นแหละเท่ด้วยแลด้วยไม่มีขายด้วย จัดหนักดูดิได้อะไร อาหารแมว3อัน <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอ้โห เกลือมหาเกลือนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันวันนี้ก็มาอัปเดตเฉยๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรเนาะคือปัญหากับตอนนี้คืออะไรครับผมปัญหาตอนนี้คือทางด้านของโทเค็นติดบั๊กอีกแล้วนะโทเค็นรูปดาวนะครับผมมันก็ติดบั๊กอีกแล้วรู้ติดอะไรนักหนา แล้วก็อย่าลืม login นะครับเล่นเกมทุกวันก็มันก็ login แล้วก็อย่าลืมไปกดรับกันนะครับว่าจะเป็นทางด้านของรูปโปรไฟล์อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ไอเนี่ยประเด็นเนี่ยคือไม่ได้แก้ไขดูวันนี้พี่เล่นไป2ชั่วโมงนะเว้ย ได้16ก็คือ <coughs> มันนับเป็นตาไง มันนับเป็นตาเข้าเล่นเฉยๆมันไม่ได้เป็นอะไรนะครับผมก็คือ ความหมายของตาเข้าเล่นก็คือแบบว่า ลงเล่น1ครั้ง1 turn อะไรเงี้ยมันนับเป็นอย่างนั้นไม่นับเป็นนาทีนะครับเขาเรียกว่ามันติด bug นะคือมันลงว่าเล่น60นาทีใช่ไหมแต่ที่จริงอ่ะคือลงเล่น ไปครึ่งชั่วโมงได้3ตาอย่างเงี้ยมันนานไปมันคือ bug นะครับผมก็ช่างมันเดี๋ยวรอเขาแก้ไขแล้วเขาก็จะส่งโทเค็น มาในกล่องข้อความเป็นโทเค็นแบบชดเชยให้นะครับผมแล้วก็ที่สุดกิจกรรมนี้ก็วันที่1นะครับและเราก็จะมารับ ice wall เขียวกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามไปด้วยกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยวันที่2ถึงวันที่22นะครับก็จะเป็นทางด้านของบัตร ต่างๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเนาะจะสิ้นสุดกิจกรรมอีกแล้วนะครับกิจกรรมใหม่กำลังจะมาแล้วเขาว่าเดือนสิงหาเนี่ยมีกิจกรรม Free Fire มากมายนะครับผมโอเคสำหรับพี่ได้ชุดนี้พี่ก็จะเอาไปแซดสักนิดนึงนะครับแซดแบบตบคนสัก 2-3 คนแล้วพี่ก็ปิดคลิปนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะครับผมมาถึงก็วิ่งลงมาเลยครับวงแรกยังไม่บีบครับเหลือ12คนเพราะว่าเขาก็แบบ อยากได้โทเค็นกันเนาะเข้าใจว่าเอาไปแลกทางด้านของ ชุดเก่าๆนะโอเคแซดไปหาคนหน้าเขายิงกันแล้วยิงกันแล้วยิงกันแล้ว ลงมีกระทะใบเดียวเนี่ย ไอ้กระทะมาแล้วไหนหาคนแป๊บนึงอยู่ไหนวะนี่อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงไปไหนแล้วนี่หัวไปหนึ่งที38ไม่โดนหัวด้วยวิ่ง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 เอ้ยเอ้ยถือปืน <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงจุกแป๊บนึงนี่เอ้ยเขาจะเว่อร์เวอร์นะดูดูดูขับเหมือนเขายังไม่เห็นผมอะ พี่หัวเข้าหัวไปเม็ดหนึ่งยังไงยังไงยังไงหัวปืนเต็มตัวเลยขอหน่อยขอหน่อยยิงให้โดนดิยิงให้โดนผมยิงไม่โดนเนี่ยบอกแล้วมันไม่โดนก็หัวแตกสิครับผม อ้าวอ้าวอ้าวมีตัวประกอบอันนี้ ชอบเร่งเครื่องเหรอ ดูด้วยให้เกียรติด้วยชุดเนี้ยมันแบบ เข้าใจไหมชุดแม็คลาเรนนะต้องโดนนะครับ แบบนี้ต้องโดนนะครับผม โคโน่ไม่ต้องกดยิงนี่160ปืนธรรมดายิงไปเนาะเรียบร้อย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ชุดก็โคตรเท่เลยครับเอามาใส่กับสกินรถแล้วก็แซดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม ก็โทเค็นกับเขาแก้ไขเนาะเจอกันครับผม